พี่จ้าพี่จ๋าให้น้องสักสองเลิฟเพิ่ม <laughs> บ่แม่นวันฟ้าเลยมื้อนี้คันถ้ามันมื้อวานแม่นวันฟ้าว่าผีเข้าผีออกอยู่ ลูกโอ้สบายดีพอน้องป๊อป <laughs> ลูกเล็กเจ้าก็สิกินโอ้ข้อยก็กินหมดแล้ว เห็นเป็นแต่มะม่วงข้อยก็กินโลด กินหมดบ่ยกเว้นสิน้อยสิใหญ่เด้อกินอย่างเดียว แต่ว่าเปรี้ยวเลยเนี่ยพอน้องป๊อปอ่า ถึงมันจะเล็กแต่ว่าโอ้รสชาตินี่สุดยอดนะจะบอกให้ <laughs> เอาไปทำอะไรซองเลิฟอยากได้ยี่สิบมา อยากได้คู่ <laughs> ถ้าได้สิบแปดสิบเจ็ดมันไม่ได้คู่ไง ถ้าได้ยี่สิบมันก็ได้สองสิบไง มันก็ได้คู่ ก็ได้สองสิบก็เป็นซาว ขอบคุณนะคะพี่พันธุ์ <laughs> พอน้องป๊อปน้องป๊อปไปดีพอน้องป๊อปก็หัวเราะอย่างเดียวเลย พี่บุญเกิดก็เออจัดให้น้องมาสัน อันให้ให้มันได้คู่มาสันได้สองสิบ พี่บุญเกิดเขามีเป็นร้อยซองนู่นก็มีเป็นร้อยนู่น ผลมาแล้ว โอ้ยอย่าอย่าลงไปอัน อย่าลงไปอันบล็อกเด้บ่ได้เด้ สวัสดีครับแทนคุณเอาทุกคนเอาเอามาอีก ให้มันครบยี่สิบเลิฟพอดีเนาะ แล้วก็จะลงแล้ว เพราะว่ายี่สิบนาทีแล้วยี่สิบหกนาทีแล้ว ฮ้อนแห้งพอน้องป๊อปจะไปอาบน้ำกันร้อนมาก แต่ตอนนี้ฝนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กลงมาแล้ว แป๊บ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 ประสันเซนโอเค โอเค thank you thank you ขอบใจ ขอบใจได้หลายเนาะ เอาก็เห็นอยู่เมมพี่นกอ่ะ พ่อน้องป๊อปสวัสดีก็เห็นอยู่เนี่ย เจ้าก็ทักพ่อน้องป๊อปไปนั่นไง อ้าวอ้าวเผื่อมันดูดง่ายก็ยี่สิบพอดีไง สวัสดีครับคุณบุญเกิดบาซาน โอเค ได้คู่แล้วเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ได้คู่เมนเมนบน ไหนไหนไหนล่ะ ใส่ใส่ล่ะอ๋ออ๋อเขา เข้าใจแล้วแต่คำว่าแม่บ้านแม่เรือนพี่เข้าใจคำว่าอยู่ <laughs> อ๋อ อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อ เมื่อกี้มันไม่เห็นไงพี่นก มันเวลามันมันเลื่อนเนาะ มันมามันจะไม่เห็น เดี๋ยวเวลาบี้พูดอะไรบี้ก็จะแบบว่าไหลไปเรื่อยๆนะพี่นก แต่มันมันมันคล่องใช่ไหมก็เลยพูดไป อืม เกินเดี๋ยวเอาออกว่าซานอย่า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 เพราะมันยังดูดอยู่ เออ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกได้ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ นึกว่าเขาซ่อนบาซันบาซานเอาอันพ่อน้องบอลนี่ไม่ได้ใส่กุญแจให้เนาะโอ้ สร้างเป็นเทลืม ขอโทษขออภัยเด้อ อ่าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพ่อน้องบอลพ่อน้องป๊อปขอบคุณพี่นกพี่บุญเกิดน้องแทน พี่บีโอพี่บัน แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่มาก่อนหน้านั้นเด้อเดี๋ยวก็อยู่ข้างบนให้ด้วย อ่ะสวัสดีน้องดิฟซิ่งด้วยน้องดิฟซิ่ง ฝากทุกคนติดตามน้องลิปซิ่งให้เด้อลิปซิ่งก็คือน้องทรายวีวีวีนี่แหละน้องทรายป้า เขาก็ทำส่งแต่ว่าเขาไม่มีเวลาไลฟ์สดเดี๋ยวพี่เอ้ยมือเอ้ยสิไลฟ์สดให้โอ้เดี๋ยว จะเอากล้องของมันมาไลฟ์สดให้มันก่อน มันจะค่อยผ่านไป ไลฟ์ยาวไปให้ จะได้ผ่านไป ปลดออกเลยวาซานวาซานอ้าวขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อบ๊ายบายทุกคน ไปอาบน้ำก็เด้อหอนแห้ง ไม่ไหวแล้วฉันจะเป็นลม บ๊ายบายจ้าทุกคนทุกท่าน ขอบคุณมากๆ ใหม่ๆเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆขอบคุณทุกคนเด้อ ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย มาจะเอามือออกมือเปื้อนเปื้อน สาวนกให้ได้ นั่งหัวอย่างเดียวจ้างยังบาสันบาสันอืม โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย อยู่ใส่เอาเอา